สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหม 30 ธันวาคม 2565 4 ทุ่มเศษ นำข่าวมาเล่าให้ฟังก่อนนอนครับกระทรวงการคลังลงข่าวทางเพจของกระทรวงการคลังเมื่อ 29 ธันวาคมบอกว่าธนาคารกรุงไทยจะปรับขึ้น ดอกเบี้ยเงินกู้มีผล 3 มกราคม 2566 ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเพจกระทรวงการคลัง 29 ธันวาคม 2565 ขึ้นข่าวว่า กรุงไทยปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ 0.40% สะท้อนต้นทุน นำส่งเข้ากองทุนฟื้นฟู ที่กลับสู่อัตราปกติมีผลตั้งแต่ 3 มกราคม 66 ยืนหยัดเคียงข้างไทยรับมือเศรษฐกิจฟื้นตัวต่อเนื่อง ธนาคารกรุงไทยปรับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ 0.40% มีผล 3 มกราคม 2566 สะท้อนต้นทุน ทางการเงินที่แท้จริง จากกรณีธนาคารแห่งประเทศไทยปรับอัตราเงินนำส่งเข้ากองทุนฟื้นฟู เป็นอัตราปกติที่ 0.46% เดินหน้าช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มเปราะบางอย่างตรงจุดทันการและฟื้นตัวได้อย่างยั่งยืน นายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่าจากกรณีธนาคารแห่งประเทศไทย ปรับนโยบายการเงินเข้าสู่ภาวะปกติเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและชัดเจนขึ้นโดยธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศปรับอัตราเงิน นำส่งเข้ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบ สถาบันการเงิน FIDF ให้กลับเข้าสู่อัตราปกติ 0.46% ต่อปีมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 จากที่ประกาศปรับลดลง ลดเงินนำส่งเข้ากองทุน FIDF เหลือ 0.23% ต่อปี เพื่อลดต้นทุนสถาบันการเงินให้ส่งผ่านความช่วยเหลือไปยังภาคธุรกิจและภาคประชาชนโดยธนาคารได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ทุกประเภทลง 0.40 ไปแล้วก่อนหน้านี้ การปรับอัตรา นำเงินส่งเข้ากองทุน FIDF ดังกล่าว ส่งผลให้ธนาคารจำเป็นต้องปรับขึ้น อัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดี MLR และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภท วงเงินเบิกเกินบัญชี MOR และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายย่อย MRR ในอัตราร้อยละ 0.40 ในอัตรา 0.40% ต่อปี ตามที่ได้ปรับ ลดลงไป 0.40% ในช่วงก่อนหน้านี้ มีผลตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม 2566 เป็นต้นไป ด้วยอัตราดอกเบี้ย MLR เท่ากับ 6.15% MOR เท่ากับ 6.72% MRR เท่ากับ 6.7% ต่อปี สอดคล้องกับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้น โดยที่ธนาคารกรุงไทยให้ความสำคัญกับลูกค้ากลุ่มเปราะบางโดยพิจารณาอย่างรอบคอบให้มีผลกระทบกับลูกค้าน้อยที่สุด โดยเฉพาะลูกค้ารายย่อยผู้ประกอบการรายเล็ก และกลุ่มเปราะบางที่รายได้ยังไม่กลับเข้ามาปกติ เพื่อดูแลช่วยเหลือลูกค้าอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง โดยมาตรการ ความช่วยเหลือจะพิจารณาให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละกลุ่ม ให้สามารถช่วยเหลือ ได้ตรงจุดและทันการครอบคลุมทั้งการลดภาระทางการเงิน การปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิม การไกล่เกลี่ยหนี้ การเสริมสภาพคล่อง โดยคำนึงถึงศักยภาพและโอกาสในการปรับตัวของลูกค้าในอนาคต พร้อมสนับสนุนการปรับตัว รองรับ ทิศทางเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวสามารถแข่งขันได้ เพื่อให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นในทุกมิติ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ กรุงไทยเคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืน ขอขอบคุณ ข้อมูลทั้งหมดจากเพจ ข่าวกระทรวงการคลังจะแนบลิงก์เพจข่าวกระทรวงการคลังข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกครับท่านผู้ชมอ่านเองอีกครั้งนะครับ สรุปสั้นๆก็คือ ธนาคารกรุงไทยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.40% มีผล 3 มกราคม 2566 เป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ